ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະຫວັດດີທຸกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาเจอมาพ้อกันกับเฮาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเปิดเมนูคือเก่า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดยำหมากม่วงพี่น้อง เฮาเตรียมไว้เบิดละ ข้างบ่อปลาคือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็คือหมากม่วงหมากหนึ่ง นี่ก็เฮาเตรียมออกมาข้างนอกนี่แหละพี่น้อง โอเค ไปสับหมากม่วงกันเลยพี่น้อง หมากม่วงนี่ก็เฮาบ่ต้องปอกเปลือกดอก เพราะว่าคันปอกนี่มันสิส้มโพด มันสิเปรี้ยวเกินไป กินลำบาก เฮาสิยำกับเปลือกมันเลย มันจึงสิมีรสชาติแบบว่า รสชาติฝาดๆ ตัดเปรี้ยว เพราะว่าแม่ค้าเขาว่ามันเปรี้ยวแฮง เบิ่งออกก่อน มะนาวเขานี่ สิเอาหมากนาวมาหยังวะ โอ้ย ลืมพี่น้องเอ้ย สิเอาหมากนาวมาใส่ยำหมากม่วง เป็นบ้าแฮง <laughs> หมากม่วงมันก็เปรี้ยวอยู่แล้ว ยังสิเอาหมากนาวมาใส่ โอ้ ข่อยก็ เริ่มยำกันเลยพี่น้อง ใส่หยังก่อน ใส่แป้งนัวก่อน ชูรสก่อน ใส่ไปเลย คิดได้จั่งใดว่าสิเอาหมากนาวมาใส่ หมากนาวมาใส่ยำหมากม่วง <laughs> ลืมคาว นี่ก็เปรี้ยวแล้ว ใส่น้ำตาลไปจักหน่อย นี่ เบิ่ง ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง หอมแดงเฮาก็ซอยเรียบร้อย ซอยมาใส่แต่พุ้นละ นี่ ใส่ไปแล้วหอมแดง ของแซ่บของนัวขาดบ่ได้ดอกปลาแดก ใส่ไปเลย ใส่น้ำปลานิดหน่อย เบิ่งกันนะ พี่น้องสิบ่เห็น นี่ พี่น้อง คนเลยได้บาดนี่ โอ้ย กลิ่นปลาแดกเตะดังมาหินๆ เลย เอาลงล่างกัน มันเกะกะ โอเค กินได้พี่น้อง เรียบร้อยนี่ พร้อมกินไหม ใส่กับหมากแตงผักครับ กินบ่อนนี้เลย โอ้ เบิ่งคำแรกแหกมันเบิ่ง ยับเข้ามา เอาเลยเด้อพี่น้อง ປ່ຽວເລີຍ. ໄຄແຕ່ເອົາເປືອກມັນໃສ່ນຳ ຊັ້ນເອີຍ. ຕາກ້ອງທຳນ້ຳລາຍເຫີຍລະ. <laughs> ຕາກ້ອງເຮົາບໍ່ໄຫວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳລາຍເພິ່ນແຕກ. ໃສ່ກັບໝາກແຕງ. ແຊບບໍ່?
ໄດ້.
ນ້ຳມັນນີ້ນົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າງງານເດ້ນີ້ ພັກທ່ຽງກໍເລີຍມາເຮັດຍຳໝາກມ່ວງກິນ. ຄັນບໍ່ໃສ່ເປືອກມັນນຳນີ້ ໂອ້ຍ ສົມ ສົມໃຫ້ກໍຍັງ ອັນນີ້ມັນຍັງມີລົດຝາດຕັດປ່ຽວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳປາແດກນົວໆ. ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຊື່ນນອນນະ.
<laughs> ພໍເຮັດຂາຍໄດ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ມັນປ່ຽວ. ອາດຊິມີສຽງລົດສຽງຫຍັງນຳແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນຢູ່ຂ້າງນີ້ນະ ມັນເປັນຊອຍຖະໜົນວິ່ງຜ່ານໄປຜ່ານມາ. ວ້າ ພີ່ນ້ອງ. ສົດນ້ຳກ່ອນ. ໝາກມ່ວງໝາກດຽວໄດ້ບັກຫຼາຍເຕີບ.
ມັນບໍ່ສົ້ມຕິ? ນ້ຳນົວເນາະ. ຄັກບໍ່? ຕຽມໂລດມື້ແລງ. ໃສ່ມືແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນຈັ່ງແຊບ. ກິນໃຫ້ເບິດເດ້. ໂອ້ໂທ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ສົດຄຳ ສົດຄຳສຸດທ້າຍເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຄັນຊັ້ນເຮົາກໍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ.